เอามาดูความคืบหน้านะครับ การจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาท ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ โดยที่เด็กเล็กหรือผู้ปกครองนะครับ จะได้คนละ สองพัน บาทนะครับ ตัวเลขจริงๆอยู่ที่ประมาณ หกแสน กว่าคนที่จะได้ จริงๆมันมีกระแสข่าวมาว่าโอนแล้วบ้างอะไรแล้วบ้าง ตรวจสอบจากรองโฆษกรัฐบาลรัชดาธนาดิเรกนะครับ ยืนยันว่าเงินของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ที่จะได้คนละ สองพัน บาท เริ่มโอนแล้วครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยจะโอนไปจนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ย้ำว่าโอนให้จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน มิฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ยังไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ใครยังไม่ได้ให้ติดต่อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านนะฮะ อบต.เทศบาล หรือว่าเขตนะฮะที่สังกัดอยู่นะครับ ให้ไปตรวจสอบนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยบรรดาผู้ปกครองเองนะฮะจะได้รับการแจ้งจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ว่าให้เตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง หนึ่ง คือใบเกิดครับ ให้เตรียมใบเกิดลูกของท่านไปด้วย เฉพาะคนที่เรียนนะอ่าให้เตรียมใบเกิดไปด้วย สอง คือ ยืนยันการเป็นผู้ปกครองนะครับ แล้วก็สามคือจะไปตกลงกันว่าโอนเข้าบัญชีหรือว่ารับเป็นเงินสดนะครับ แต่ย้ำว่า สองพัน บาทเริ่มโอนแล้ว แต่ไปสิ้นสุดโครงการในการโอนก็คือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ลืมไปครับ ทุเรียนนอกฤดู ชุมพรครับ อืม อวดหน่อย